สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องหวึ่งคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้น้องหวึ่งมีแนวแซ่บๆ มาสู่กินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินนำกันค่ะ มื้อนี้มีตำบักหุ่ง แล้วก็มีหอยพร้อมค่ะพี่น้อง ต้มหอย เว้ามาละกลืนน้ำลาย ต้มหอยเนาะค่ะ ตำบักหุ่งใส่ปูนาเนาะค่ะเนาะนี่ ตำบักหุ่งใส่ปูนาจ้า มีขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ตำใส่หมูยอพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ มา มา มาค่ะ มาแซ่บนำกันเลยเนาะ มา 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 ลงมือนะจ๊ะ หาแนวจิ้มหอยกันนะคะเด้อ ต้มหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง หอยพี่ หลาย มากินนำกันค่ะ ต้มหอย กินหอยก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะ ต้มหอยนี่ก็จ้ำกับน้ำตำบักหุ่งเลยล่ะค่ะพี่นะ ตอนก็มีค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วซีฟู้ดน้องหวึ่งก็ตำไว้เนาะ คักคักคัก ตำใส่ปูนาก็หอมเนาะค่ะเนาะ ข้าวปุ้นค่ะ บีบใหม่ๆเลยค่ะน้องวึงขาว ใหม่ๆร้อนๆจะน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ บีบสดๆเลย ตำใส่หมูยอ แซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ แม่ปูก่อน ปูนาค่ะปูนา มันค่ะพี่น้อง ปูยำนี่มัน แซ่บแซ่บแซ่บ ผักก็คือเก่าพี่น้องเลย ถั่วพูถั่วพู ถั่วพูสลัดผักชี จิ้มหอยต่อพี่น้องจ้า หอยก็อ้วนอยู่ด้วยล่ะค่ะ หวาน เว้าเรื่องหอยก็อยากกินอ่อมหอยเนาะค่ะเนาะ ข้าวปุ้นเหนียวนุ่มดีดีพี่น้องเส้นน้อยๆ เจ็บมือเลยบัดพี่น้องเอ้ย ผักมาใส่กับน้ำ พี่ตอนก็มีพี่น้อง น้องใส่ตอนมัน มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บๆนำกัน น้ำนัว หวานหวานหวานพี่น้อง หอยสดๆเนาะ ตำได้คู่มื้อคู่มื้อพี่น้องเอ้ยบักหุ่ง บ่ได้ขาด ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เติมน้ำปลาพี่น้องเติมน้ำปลา เพิ่มความนัวนะคะเนาะ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย จางเกลือบ่หอยน้องมึง ชิ้นน้อยๆอ่อนๆพี่น้อง มาพี่น้องมา ตำหลายกินผู้เดียว ใส่อย่างละนิดละหน่อยก็เลยหลายนะคะพี่น้อง ลองกับปูมีมันพร้อมพี่น้อง นะเหลือง แซ่บ มาเป็นทางเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บหอย คักคัก มาพี่น้องมา แบบ แต่กี้ดำนาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บหอยขี้กระต่าย หอยขี้กระต่าย หอยปัง หลายหลาย คุมื้อนี้บ่ค่อยมี คุมื้อบ่ค่อยมี เพราะว่ามันสูบยาเนาะค่ะเนาะ สูบยาฆ่าหญ้า ไม้จิ้มหอยไปใส่ละเนาะบัดนี้เนาะ จิ้มในกะละมังเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มา มา พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ หัวอ้วนๆ จ้ำน้ำตำบักหุ่งแซ่บ ต้มใส่ผักกะแยงค่ะ ใบผักกะแยงเนาะค่ะเนาะ ข่าตะไคร้ ใบบักกูด ดับกลิ่นคาว ตำด้วยปูน้อย บักหุ่งเหิม ใส่บักกอก โอ้ย คักๆ มันบ่มีบักหุ่งเหิมเนาะค่ะเนาะ เอา กินไปกินมาบักถั่วพูเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น น้ำปลา เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ พี่น้อง หอย ตัวเล็กตัวน้อยก็มี ลูกมันเนาะค่ะเนาะ หอยนาบ้านเรา มาพี่น้อง สืบตอน ปลาแดกมาแต่ยโสเนาะค่ะนี่ พี่น้อง ฮะ น้องหลาย นัวนัวพี่น้อง ตอนปลาแดก มันแซงพี่น้อง มันแซง ฮู้จักบ่ มันแซงหรือว่ามันนกเนาะค่ะเนาะ น้องวึ่งสิปอกกินแก้เผ็ดค่ะ แม่ส่งมาจากบ้านเนาะค่ะเนาะ มันแซง ตอนน้อยๆ น่ะมักไปขุดแท้เด้อค่ะเด้อ มันแซงนี่ มื้อนี้เมือก็บ่ฮู้จักหม่องสิไปขุดแล้วเนาะค่ะเนาะ บางหม่องบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นแบบใดเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เอิ้นมันนก แต่ว่าบ้านน้องเอิ้นมันแซง มันแซง ว่าสิเฮ็ดของหวานมาได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ยากงานหลาย ขาวๆ แบบเนี้ยค่ะ มัน มันก็จะออกกลิ่นคือรากไม้เนาะเนาะ เป็นมัน มันอยู่ในดิน เอาจังผักเนี่ยมาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ กินมันแซงนำกัน ไหลใส่ตามตำบักหุ่ง เฮ็ดของหวานก็แซ่บแล้ว น้องหนึ่งสิเฮ็ดของหวานอยู่ มันแซง ค่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องหวึ่งก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อใหม่ว่าน้องหวึ่งสิพามาเฮ็ดหยังกินแหน่เนาะค่ะเนาะ มีหยังมาสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้น้องหวึ่งก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ